หลายคนน่าจะคิดถึงผลงานการแสดงของน้องพลกันแล้วนะคะ บอกเลยว่าเปิดปีมาปุ๊บเตรียมรับชมกันได้เลย โดยเฉพาะละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ค่ะ ซึ่งอย่างที่เราบอกไปว่าหลังปล่อยตัวอย่างแรกออกไปกระแสตอบรับก็ดีมากๆแฟนๆละครช่องสามพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าดูสุดๆเลยนะคะ เมื่อวานก่อนเรามีโอกาสได้เจอกับพลก็เลยให้อัปเดตผลงานกันนิดนึง ซึ่งพลบอกว่าเรื่องนี้ต้องทำการบ้านเยอะเพราะว่าเป็นละครแนวพีเรียดนะคะเต็มรูปแบบครั้งแรก ก็มีทั้งเรื่องภาษาการพูดการเว้นวรรคต่างๆ ต้องให้เข้ากับยุคนั้นจริงๆ และนอกจากละครเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีหนัง จะเปิดกล้องถ่ายทำกันปลายเดือนนี้แล้วด้วยนั่นก็คือเรื่องพระไม้ค่ะ ซึ่งบทบาทก็ท้าทายเหมือนกัน เพราะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อของภาคอีสานต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะ แต่ถึงแม้งานจะเยอะขนาดนี้พลก็ยังไม่ทิ้งเรื่องการออกกำลังกาย พร้อมบอกว่ายังสนุกกับการวิ่งอยู่มากๆ เพราะเขาอยากจะเอาชนะใจตัวเองไปฟังเสียงพลกันหน่อยค่ะ
ตัวนี้คือ character จะไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดอะไรมากแต่คือมันจะมีความนิ่ง แล้วก็มีตัวนางเอกเนี่ยสร้างสีสันมันคือมันทำให้แบบพอมันอยู่คู่กันแล้วมันดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นพีเรียดที่ลึกที่สุดแล้วที่เคยรับเล่นมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทำการบ้านค่อนข้างหนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษา การแต่งกายบุคลิกต่างๆอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบต้องทำการบ้านเยอะนิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่เคยเล่นพีเรียดลึกขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็จะมีภาพยนตร์ครับผมก็ fitting ไปแล้วเวิร์กช็อปไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดกล้องช่วงประมาณปลายเดือนมกราเนี่ยแหละใหม่นะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความลึกลับความอะไรเงี้ยความเชื่อของของของคนภาคอีสานอะไรเงี้ยมันก็ ค่อนข้างที่แบบเราไม่เคยเล่นแบบแนวนี้มาเลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องทำการบ้านอยู่พอสมควรแล้วก็เป็นตัวละครที่มีปมมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยซึ่งหนังไม่ได้เล่าแต่เราต้องทำการบ้านเองอะไรจริงหลักๆอะผมจะมีแค่ไม่กี่รายการแต่ที่ผมเห็นลงหลายรายการนั้นเอาไว้ซ้อมครับมันเป็นกีฬาที่มันเหมือนได้ เขาเรียกว่ามีสมาธิแล้วแบบรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเอาเอาชนะตัวเองเมื่อวานอะไรเงี้ยมันมันเลยมันเลยท้าทายในทุกๆวันเรื่อยๆยังสนุกกับการวิ่งอยู่อะไรเงี้ยใช่
ปีนี้แฟนคลับพลไม่เหงาแน่นอนเลยนะคะ มีทั้งผลงานจอแก้วจอเงินให้ชมกันแบบ
ฮะ
ยาวไปยาวไปเลยค่ะ
จริง ๆ เรื่องความรักเขาก็ถามนะนักข่าวเราอะใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
น้องชาติก็ถามเมื่อวานนี้
ยังไง
ว่ายังไงพลว่ายังไง
เขาบอกว่าแบบเขาเขินเขาแบบว่าขอตอบเรื่องงานดีกว่า
อ่าตอบแต่เรื่องงานอย่างเดียวเมื่อกี้ฉันก็ปูซะใหญ่เออแต่เอาเป็นว่า happy กันทุกเรื่องเลย
เว้นวรรคไว้ให้น้องเถอะเรื่อง
อ๋อโอเค